สวัสดีครับแฟนๆทาง BBLAM นะครับวันนี้กลับมาพบกันใหม่นะฮะก็มาพูดคุยในเรื่องของภาวะตลาดนะครับทิศทางเศรษฐกิจนะครับว่าเราเหลืออยู่แค่ประมาณสักเดือนเศษๆนะครับจะถึงสิ้นปีละนะครับแล้วก็ ทิศทางตลาดจะเป็นยังไงทิศทางการลงทุนจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวมาคุยกันนะครับอย่างนี้ผมขึ้นสไลด์เอาไว้นะฮะก็อันนี้คือสิ่งที่คาดว่ากำลังจะเกิดขึ้นนะครับอันนึงที่อาจจะเป็นความหวังนะฮะของเศรษฐกิจไทยกับธุรกิจไทยในหลายๆกลุ่มธุรกิจเนี่ยก็คือเรื่องของเราเข้าใกล้สู่ High Season นะครับของการท่องเที่ยวนะครับก็แน่นอนว่า ภาคบริการเองก็คงจะดูสดชื่นขึ้นนะครับรวมกับเรื่องของนโยบายต่างๆที่ก็เริ่มมีการทำนะครับก็อาจจะเห็นการปรับตัวดีขึ้นของ กลุ่มกิจกรรมทางเศรษฐกิจหลายๆอันนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะมาดูกันก่อนทิศทางนะครับอย่างที่เคยคุยไว้คราวที่แล้วเนี่ยว่าตลาดเองเนี่ย ปรับขึ้นมาจากจุดต่ำสุดนะครับของช่วงปีนี้นะครับที่พันนิดเดียวเองนะครับมาอยู่ที่ประมาณสัก 1,300 พยายามจะไปยืนอยู่แถวๆ 1,320 จุดนะครับก็ยังไม่สามารถยืนได้แบบ ระยะยาวนะครับเพราะว่าอย่างที่เคยเรียนไปว่าเราก็ใช้ข่าวดีนะครับหรือความคาดหวังต่างๆเนี่ย drive ตลาดขึ้นมาจากจุดประมาณต้นๆพันที่เรียนไปนะฮะจนถึง 1,300 กว่าเนี่ยเราใช้มันมาจนพลังมันไม่ค่อยมีละนะครับจากนี้ไปเนี่ย ก็รออยู่2เรื่องด้วยกันก็คือนโยบายเพิ่มเติมนะครับหรือว่านะครับตัวเลขนะครับทางเศรษฐกิจเองตัวเลขทางการเงินเองที่เริ่มมีการปรับตัวที่ดีขึ้นนะครับซึ่งผมคิดว่าเราจะเห็นภาพเหล่านั้นเกิดขึ้นในช่วงเดือน2เดือนข้างหน้านะครับฉะนั้นตลาดเอง ถึงแม้จะยังไม่ตื่นเต้นเร้าใจเหมือนที่หลายๆท่านอยากจะเห็นนะครับแต่ว่าก็ต้องบอกว่าภาพที่เราเห็นอยู่ตอนนี้เนี่ย downside ค่อนข้าง limit แล้วแหละนะครับในเรื่องหลายๆเรื่องเดี๋ยวมาคุยกันนะครับทีนี้มาดู ทิศทางเศรษฐกิจก่อนนะครับถ้ามองจากภาพใหญ่เลยของโลกนะครับตัวเลขเพิ่งออกมาเมื่อไม่กี่วันก่อนหน้านะครับก็จะเห็นว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับของโลกนะครับอันนี้นะครับเราดูที่ว่าเส้นสีน้ำเงินเนี่ยเกิน50หรือเปล่าถ้าเกิน50เนี่ยแปลว่ามีการขยายตัวต่อเนื่องถ้าต่ำกว่า50แปลว่าเศรษฐกิจเริ่มหดตัวลงมานะครับเศรษฐกิจโลกเองเนี่ยยังสามารถยืน50 ปริมๆนะฮะเกิน50มาหน่อยนึงนะครับถือว่าเป็นภาพที่จริงๆยอมรับได้แหละเพราะเราก็รู้ว่าทางโลกเองเนี่ยก็เริ่มมีการ ชะลอตัวลงของกิจกรรมทางเศรษฐกิจนะครับก็ถือว่าเช็คติ๊กผ่านไปนะครับทีนี้เศรษฐกิจที่พูดถึงเนี่ยมีสัญญาณของลักษณะของเงินเฟ้อไหมนะครับก็ต้องบอกว่า ยังไม่มีนะครับเพราะว่าในเรื่องของด้านราคาเนี่ยเห็นว่าราคาเองเนี่ยในภาพทางขวามือเนี่ยราคาค่อนข้างนิ่งนะครับนั่นแปลว่าสิ่งที่เรากังวลกันเรื่องของ tariff ก็ดีนะครับมันยังไม่ทำให้ต้นทุนหรือว่าสินค้าและบริการในโลกเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นเยอะฉะนั้นในเรื่องของการคาดหวังว่านโยบายการเงินหลายๆที่เนี่ยจะมีการ ease ต่อเนื่องได้ไหมเนี่ยก็สามารถทำต่อได้ครับทั้งในสหรัฐเองทั้งในเรื่องไทยเองเนี่ยไอตัวกำหนดกั้นว่าหยุด ไม่สามารถลดดอกเบี้ยได้แล้วเนี่ยคือเรื่องของเงินเฟ้อเนี่ยมันก็ตอนนี้ไม่ใช่ความเสี่ยงนะครับถือว่ายังโอเคอยู่ ทีนี้มองข้ามไปปีหน้าบ้างนะครับปีหน้าเนี่ยเราจะเจออะไรนะครับในเรื่องของโมเมนตัมเศรษฐกิจนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลชุดล่าสุดของทาง IMF นะครับก็เขาจะมีการ revise ปีละสัก 2 ครั้ง อันนี้ก็น่าจะล่าสุดที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะครับเศรษฐกิจหลักๆที่เราเห็นอเมริกา ยุโรป ญี่ปุ่น จีนมีไทยด้วย แล้วก็แถมสิงคโปร์มาอีกที่หนึ่งนะครับจะเห็นว่าโมเมนตัมจริงๆเนี่ยค่อยๆ มุมมองดีขึ้นสำหรับปีหน้านะครับฉะนั้นเองเนี่ยเราก็จะเห็นภาพแล้วว่านโยบายการเงิน ease ต่อเงินเฟ้อยังไม่ใช่ประเด็น แล้วก็กิจกรรมเนี่ยมีการฟื้นตัวต่อเนื่องเช่นหมายความว่าปีหน้าเนี่ยในเรื่องของ สินทรัพย์เสี่ยงเองเนี่ยก็ยังน่าจะมีลุ้นว่าอาจจะมีการปรับตัวดีขึ้นต่อได้นะครับอย่างน้อยภาพวันนี้ตอนนี้ยังไม่มี assumption ที่จะบอกว่าจะมี recession เกิดขึ้นนะครับยังไม่ใกล้ขนาดนั้นนะครับแต่ถามว่ามีสัญญาณอ่อนแอบ้างไหมในบางที่ที่สำคัญอย่างเช่นสหรัฐเองเนี่ยต้องบอกว่าก็มีนะครับสิ่งที่เราให้ตามมาตั้งแต่จริงๆโอ้ตั้งแต่ช่วงกลางปีแล้วแหละก็คือเรื่องของตลาดแรงงานสหรัฐถ้าท่านไหนจำได้ผมจะทุกครั้งทุก meeting เนี่ยที่เราคุยกันเนี่ย ก็จะบอกว่าติดตาม job market job market นะครับณวันนี้ job market เองก็ยังมีสัญญาณการ soft ลงต่อเนื่องนะครับเพียงแต่ว่าตัวเลขหลาย ๆ ตัวที่เนื่องจากว่าที่เราทราบกันที่อเมริกามีการ shutdown อยู่เพราะฉะนั้นหลาย ๆ หลาย ๆ องค์กรที่เป็นองค์กรทาง ของรัฐนะครับที่ต้องทำข้อมูลชุดพวกนี้ก็จะไม่สามารถ report ออกมาได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เราก็ต้องพึ่งพาตัวเลขของฝั่งเอกชนที่ยังทำงานต่อนะครับตัวเลขของเอกชนในเรื่องของการจ้างงานก็มีหลาย ๆ ตัวเลยนะครับซึ่งทุกตัวเนี่ยสอดคล้องกันว่าการเปิดรับตำแหน่งงานใหม่เนี่ยช่วงเดือน 2 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ยัง soft ลงต่อเนื่องนะครับอันนี้ก็จะเป็นจุด soft ลงต่อเนื่องแต่ยังไม่ถึงจุด trigger ว่าจะเกิด crisis นะครับเพราะฉะนั้นยังไม่ต้องกังวลเรื่องนี้เพราะช่วงนี้มีข่าวเหมือนกันว่าเอ liquidity ก็หาย job market ก็ soft อเมริกาจะมีอะไร น่ากลัวหรือเปล่า ซึ่งก็บอกว่า ลงทุนด้วยความระวังยังได้อยู่นะครับยังไม่ถึงจุดที่ต้องมาเตือนกันว่าเราให้ออกจากสินทรัพย์เสี่ยงในสหรัฐยังไม่ถึงขั้นนั้นนะครับอีกอันนึงคือถามว่ามีตัวเลขอื่นไหมที่สะท้อนว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจมัน soft ลงมา รูปทางขวามือก็มีเหมือนกันว่าในเรื่องของตัวที่เรียกว่า velocity ของเงิน ก็คือปกติถ้าท่านไหนอยู่ยุคผมจะบอกว่ามันจะมีบอกว่าเงินมันจะหมุนไปนะครับตอนนี้เงินที่มันหมุนในสหรัฐเองเนี่ยมันเริ่มหมุนช้าลงเรื่อยๆนะครับมันเงินที่หมุนช้าลงเรื่อยๆลองจินตนาการว่าถ้าพิมพ์แบงก์มา1แบงก์เนี่ยถ้ากิจกรรมทางเศรษฐกิจมันเยอะแบงก์ใบนั้นน่ะก็จะหมุนไปเรื่อยๆนะครับวิ่งไปหานายกวิ่งไปหานายขอกลับมาที่แบงก์ปล่อยสินเชื่อกลับไปหานายคองออะไรก็ว่ากันไปนะครับมันก็กิจกรรมโตไปเรื่อยๆแต่ทีนี้พอการหมุนเงินของเงินมันเริ่มค่อยๆน้อยลงแปลว่าเงินมันไม่ค่อยเปลี่ยนมือเท่าไหร่เพื่อแปลว่ากิจกรรมทางเศรษฐกิจก็เริ่มมีการชะลอตัวลงมา สอดคล้องกันกับตัวเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวลงมาต่อเนื่องเหมือนกันใน US นะครับฉะนั้นเองก็จับตามองซะหน่อยนะครับแต่ถามว่าภาพตรงนี้มันทำให้ตลาดอเมริกามันจะแย่หรือเปล่านะครับก็ต้องบอกว่าไม่ถึงขั้นนั้นนะครับเพราะว่าจุดหนึ่งที่ถึงแม้เราจะเห็น ภาพของเศรษฐกิจจริงอย่างเช่น job เริ่มแย่ลง รายได้เริ่มน้อยลงนะครับการบริโภคอาจจะชะลอตัวลงบ้างเนี่ยแต่ว่าต้องบอกว่า wealth ของคนสหรัฐเนี่ยเขามีส่วนหนึ่งที่เรียกว่าเป็น net worth ก็คือความร่ำรวยนะครับไม่ว่าจะเป็นการลง wealth ที่ได้จากการลงทุนในหุ้น wealth ลงทุนใน fixed income หรือลงทุนในอสังหาริมทรัพย์เนี่ยยังเติบโตดีอยู่ เพราะฉะนั้นตรงนี้ยังเป็นอีกกระเป๋าเงินหนึ่งที่สามารถนำมาใช้ในการบริโภคได้นำมาใช้ต่อยอดในการลงทุนได้ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีก reserve หนึ่งของ US ที่มันยังทำให้ภาพไม่ดูแย่นะครับ ฉะนั้นก็ยังไม่ต้องกังวลขนาดนั้น แต่ว่าเป็นช่วงที่เราต้องมอนิเตอร์ใกล้ชิดแหละครับ เพราะฉะนั้นคุยเรื่อง growth ไปเมื่อกี้ ถามว่าแล้วเข้าไปที่เมืองไทย เมืองไทยอยู่ตรงไหนของ growth ที่พูดถึงเมื่อกี้ ถ้าจำได้ชาร์ตแรกที่ผมให้ดูเนี่ยเป็นเรื่องของ global growth นะครับ ในไส้ในของการคำนวณ global growth นั้นเนี่ยมันก็มีเมืองไทยอยู่ในนั้นด้วย ถ้าท่านเห็นหลายๆคนจะบอกโหขัดความรู้สึกมากเลย เพราะว่า เมืองไทยเนี่ย growth ดีมากนะครับในเดือนตุลาคมรองจากอินเดีย อันนี้ว่าจาก supply side ก็คือเรื่องของกิจกรรมการผลิตนะครับ จะต้องตอบว่าจริงๆก็ขัดความรู้สึกจริงๆแหละเพราะเราคงไม่ได้รู้สึกว่าเราจะดีหรือจะขนาดนั้นนะครับ ก็แน่นอนครับ เพราะว่าภาพที่ดีตรงนี้เนี่ย มันบิดเบือนนิดนึง เพราะว่าสิ่งที่มันดีขึ้นมาเนี่ยมันเกิดจากการส่งออกที่ดีมากทำให้การผลิตเนี่ยมันขยับตัวดีขึ้นนะครับ แล้วก็มันมีกลุ่มธุรกิจที่มีการ shutdown โรงงานไปเมื่อ เดือน 2 เดือนก่อนหน้าและกลับมาเปิดโรงงานนะครับทำให้ภาพมันเกิดการกระโดดขึ้นมานะครับฉะนั้นตรงนี้เอาอะไรเขาไม่ได้นะครับ ตัวเลขดีจริง แต่ว่าถามมันดีในมุมกว้างไหมไม่ใช่นะครับ และนี่คือข้อมูลอันหนึ่งที่อธิบายว่าทำไมมันถึงดี ก็คือว่าการส่งออกในเดือนล่าสุดเนี่ยบังเอิญมันกระโดดขึ้นมาเยอะคือตัวประมาณ 19%กว่าๆถ้ารวมทองนะครับ ถ้าไม่รวมทองก็ประมาณ 16%นะครับ ฉะนั้นตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นส่วนทำให้ตัวเลขมันออกมาดี แต่ว่าตรงนี้ก็ต้องเรียนว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องของพวกอิเล็กทรอนิกส์เป็นหลัก ซึ่งก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มธุรกิจที่บางทีก็แค่เข้ามา แล้วเราไม่ได้ value add อะไรมากเท่าไหร่ แล้วก็ผ่านส่งออกผ่านเมืองไทยไปนะครับก็คืออย่างเช่นพวก transshipment ต่างๆ ที่เรากำลังพูดถึงกันค่อนข้างเยอะ รูปทางขวามือจะเห็นนะครับว่าเป็นการส่งออกอิเล็กทรอนิกส์แล้วก็พวกสินค้าเครื่องไฟฟ้าซะเยอะมากๆเลยนะครับฉะนั้นก็ เป็นจุดหนึ่งที่บอกว่ามันไม่ได้แข็งแรงมากมายอะไรขนาดนั้น กลับมาที่หัวใจของตัวเศรษฐกิจจริงๆเนี่ยมันคงหนีไม่พ้นเรื่องของการบริโภค ผมจะเน้นทุกครั้งเนี่ย1อเมริกาเป็นยังไง 2 ส่งออกเป็นยังไง 3 ก็คือหัวใจของเศรษฐกิจไทยคือการบริโภคเป็นยังไง เพราะฉะนั้นหุ้นจะขึ้นไม่ขึ้น ขึ้นแล้ว sustain หรือเปล่าเนี่ยมันอยู่ที่เรื่องของการบริโภคนี่แหละนะครับมาดูกันนะครับว่าการบริโภคที่ตัวเลขแบงก์ชาติที่ออกมาทุกๆเดือนเนี่ยมันโมเมนตัมเป็นยังไง ก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นหรอก มันก็ยังมีความ soft อยู่ แล้วถามว่าตัวเลขของการบริโภคเนี่ยมีผลกับตัวเศรษฐกิจมากน้อยขนาดไหน รูปขวามือบนเนี่ยคือเราเป็น run ที่เรียกว่าโมเดลหรือ regression นะครับที่ดูว่าแต่ละ Factor ของเศรษฐกิจไทยอย่างเช่นการบริโภคการใช้จ่ายภาครัฐการลงทุนนะครับการส่งออกที่เป็นสุทธินะครับอันไหนมีความสามารถในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจมากน้อยแค่ไหนเห็นว่ารูปข้างบนเนี่ยแท่งสีน้ำเงินเข้มเนี่ย ที่ใหญ่สุดที่สามารถขับเคลื่อนสำคัญที่สุดในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจเนี่ยก็คือการบริโภคนะครับทีนี้การบริโภคถ้ามันไม่ดีเราก็จะเห็นว่าโมเมนตัมมันไปไหนไม่ได้หรอกนะครับแล้วถามว่าถ้าแตกในเข้าไปอีกว่าในการบริโภคเนี่ยมองลึกลงไปว่าอะไรเป็นตัว drive ตัวดัชนีตรงนี้จะเห็นว่าที่มีนัยยะมากที่สุดคือกลุ่มบริการคือแท่งสีแดงๆนะครับนำมา ที่หน้าปกของเราว่าไอ้ภาคบริการเนี่ยอาจจะเป็นจุดที่พลิกฟื้นนะครับทั้งความมั่นใจนะครับมูดในการใช้จ่ายและรวมถึงเงินที่เข้าสู่ประเทศด้วยแต่ตอนนี้โมเมนตัมตรงนั้นเนี่ยมันยังไม่เกิดหรอกเพราะว่าถ้าดูจาก survey ของบริษัทจดทะเบียนนะครับที่เราไปดูมาว่าไอ้พวก same store sale หรือว่ายอดขายเนี่ยอันนี้เป็น preliminary นะครับก็ในเดือน October ก็ยังไม่โตเท่าไหร่ติดลบเลยนะครับติดลบ 4.2% เยอะกว่าเดือนที่แล้วอีกนะครับฉะนั้นเองเนี่ยก็เห็นได้ว่าอันนี้ก็เป็นการคาดการณ์อันหนึ่งนะครับที่จริงๆเราหวังกันมาสัก2เดือนแล้วแหละแต่ว่าภาพเนี่ยมันยังไม่เกิดเพราะว่าโมเมนตัมของรัฐบาลนโยบายต่างๆที่เขา name ชื่อว่า Big Quick Win นะครับหลายๆอย่างมันยังอยู่ในช่วงการนำเอามาใช้สิ่งที่เริ่มใช้แล้วคือเรื่องของคนละครึ่ง plus ที่เราคงพยายามกดแอปกันไปสักพักละนะครับอันนี้เองเนี่ยล่าสุดที่เห็นตัวเลขเนี่ยก็ใช้กันไปแล้วประมาณสัก 18,000 ล้านบาทที่เข้าสู่เศรษฐกิจไปมันก็ไม่สักสัปดาห์เดียวเองนะครับเพราะฉะนั้นเองเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเป็นอะไรที่เริ่มทำให้ตัวเลขเนี่ยมีการปรับตัวดีขึ้นนะครับรวมๆกับเรื่องของการท่องเที่ยวที่เราเห็นการท่องเที่ยวมันก็ซบเซามานานละนะครับถามว่ามันมีสัญญาณไหมนะครับแน่นอนมีสัญญาณนะครับถ้าไม่มีสัญญาณผมไม่เอาทำหน้าปกเป็นรูปการท่องเที่ยวหรอกนะครับสัญญาณที่เราเริ่มเห็นเนี่ยไม่กี่สัปดาห์ที่ผ่านมาเราเห็นเรื่องของ flight นะครับที่เข้าสู่ไทยเนี่ยรูปทางซ้ายมือจะเห็นการกระดกขึ้นนะครับจาก Middle East จาก เอเชียใต้จากยุโรปจากอาเซียนขยับหมดเลยนะครับรวมถึง flight ที่มาจากจีนที่เข้าไทยเองก็เริ่มมีการขยับขึ้นเหมือนกันนะครับฉะนั้นเองเนี่ยตรงนี้ก็น่าจะมี สัญญาณที่เป็นบวกนะครับรวมถึงว่าเดี๋ยวพระเจ้าอยู่หัวเราก็จะไปเยือนที่จีนด้วยนะครับก็อาจทำให้การท่องเที่ยวจากจีนกับไทยเนี่ยมันดูแน่นแฟ้นมากขึ้นแล้วก็ดูมี positive momentum มากขึ้นนะครับอันนี้ก็จะทำให้เรื่องของการจับจ่ายใช้สอยในประเทศเนี่ย รื่นเริงมากขึ้นนะครับในช่วง ท้ายปีนี้และก็ต้นปีหน้าด้วยนะครับเป็น high season นะครับทีนี้ถ้ามองไกลออกไปหน่อยนึงถามว่าสิ่งที่เรารอคอยอันนึงถ้าผมขอย้อนไปอันนี้นิดนึง นะครับคือว่าถ้าไม่ใช่ consumption เนี่ยตัวรองที่ทำให้เศรษฐกิจไทยมันโตเนี่ยคือเส้นแท่งฟ้าอ่อนแท่งฟ้าอ่อนคือการใช้จ่ายของภาครัฐนะครับทีนี้ถามว่ามันเป็นยังไงบ้างก็ต้องตอบว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราสังเกตเนี่ยมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลของคุณอนุทินทำเนี่ยจะเป็นไม่ได้ตั้งงบใหม่นะครับจะเป็นการเอางบที่ไม่ได้ใช้งบที่บังเอิญเหลือค้างอยู่มา Repackage ใหม่ แล้วเอามาใช้รวมถึงคนละครึ่ง plus ด้วยนะครับแล้วก็มาตรการท่องเที่ยวเมืองรองต่างๆ นานา มาตรการที่เคลียร์หนี้ต่างๆเนี่ยเป็นการโยกเงินนะครับไม่ได้ก่อหนี้เพิ่มนะครับอันนี้คุยกันให้ชัดเจนก่อน เพราะว่าการก่อหนี้เพิ่มตรงนี้เศรษฐกิจไทยอาจจะรับไปได้ไม่มากนัก เพราะว่าถ้าจะเห็นเนี่ยตอนนี้รายได้เทียบกับรายรับของรัฐบาลไทยเนี่ยมันมีความ แบบความบิดเบือนอยู่เยอะ คือรายจ่ายมันเยอะกว่ารายรับนะครับฉะนั้นต้องมีการซ่อมแซมตัว balance sheet ของภาครัฐด้วยขณะเดียวกันก็ต้องกระตุ้นเศรษฐกิจด้วย เพราะฉะนั้นโจทย์นี้ค่อนข้างยาก เพราะฉะนั้นเองเนี่ย การจะกู้ นึกอะไรไม่ออกกู้เงินเนี่ยมันทำไม่ได้แล้วนะครับฉะนั้นเองก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องระมัดระวังว่าการใช้จ่ายทางการคลังเนี่ยก็ต้องมีความระมัดระวังมากๆจากนี้ไปนะครับอย่าไปคิดว่าโดยปีหน้าจะรัฐบาลจะต้องกู้ตังมากระตุ้นเศรษฐกิจไม่ใช่ละ แต่จะเป็นการปรับโครงสร้างนะครับ แล้วก็ใช้นวัตกรรมทางการเงินทางเศรษฐกิจเนี่ยเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ไม่ใช่วิธีเดิมๆอีกต่อไปนะครับนี่ดูหุ้นบ้างนะครับ หุ้นของโลกโดยหลักๆ แล้วก็ยังปรับตัวดีขึ้นได้ต่อเนื่องนะครับ อาจจะมี correction บ้างอะไรบ้างก็เป็นปกติของการ ขายทำกำไรนะครับ ส่วนที่อยากให้ดูคือเมืองไทยเองเนี่ยเส้นสีแดงนะครับ รูปทางขวามือเนี่ยก็ค่อยๆ พยายามฟื้นขึ้นมา ก็ไปกองๆอยู่แถว1,300ต้นๆนะครับ พยายามที่จะแบบทะลุ1,325ก็ยังไม่ไหวนะฮะ ก็อันนี้ก็รอนะครับ รอตัวเลขอย่างที่ผมเรียนไปนะครับ ทีนี้ถามว่าเมื่อกี้เรา set condition แล้วว่าอะไรจะฟื้นอะไรจะไม่ฟื้นนะครับ แน่นอนยังเน้น consumption เน้นการท่องเที่ยวที่กำลังจะฟื้นนะครับ เน้นการใช้จ่ายภาครัฐจากเงินที่เหลือการก่อสร้างการ invest ต่างๆนะครับ ถามว่าตอนนี้ตลาด price เรื่องนั้นไปใน earning หรือยัง ก็ตอบว่ายังไม่ค่อยเท่าไหร่นะครับ อันนี้ข้อมูลสัปดาห์ที่เพิ่งออกมาเลยนะครับrevision earning นะครับของtarget price ของหุ้นถ้ามองทางขวาของ sector นะครับเห็นว่าเริ่มมี อัปเกรดบ้าง เช่นโรงแรมนะครับ sector เดียวเองนะครับนอกนั้นเนี่ยเป็นอิเล็กทรอนิกส์อยู่นะครับ ซึ่งก็ไม่แปลกเพราะว่าAI โลกนะครับ IT มันโตจริงนะครับ ส่วน sector อื่นเนี่ยยัง either แบบอยู่เฉยๆ หรือว่ามีการ downgrade เล็กน้อย เพราะฉะนั้นเนี่ยถือว่าอันเนี้ยยังไม่ได้เป็นมุมมองที่นักลงทุนโดยทั่วไปเนี่ยปักใจเชื่อ แต่ผมว่าทุกคนเนี่ยเปิดตามองแหละว่าถ้าตัวเลขขยับเมื่อไหร่เนี่ยภาพตรงนี้จะเริ่มเทไปเริ่มมีการอัปเกรดขึ้นมา เพราะฉะนั้นหุ้นperformance ของหุ้นเหล่านั้นเนี่ยน่าจะเริ่มมีการปรับฟื้นนะครับ ในกลุ่มที่ผมเรียนไปเมื่อกี้นะครับฉะนั้นเองก็ จับตามองอีกสักเดือนหรือ 2 เดือนนะครับอย่าเพิ่งท้อใจว่าเอ๊ะทำไม กิจกรรมมันยังไม่ฟื้นเลย เพราะว่าจริง ๆ แล้วรัฐบาลเพิ่งเข้ามาประมาณสัก 5 สัปดาห์มั้งนะครับฉะนั้นนโยบายเองก็มีการเร่งใช้นะครับเพียงแต่ว่าเราต้องให้เวลาตัวเลขเนี่ยมันเริ่ม react กับตัวเลขกับกิจกรรมทางเศรษฐกิจที่มีการปรับตัวเพิ่มขึ้น มีการฟื้นตัวมากขึ้นนะครับฉะนั้นเองก็ จับตามองมาก่อน แต่ว่าตอนนี้เองก็ผมคิดว่า downside ของตลาดที่เรียนไปมันก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับ แต่ว่าก็ หุ้นฟื้นเป็นบาง sector เล่นได้เป็นบาง sector นะครับไม่ใช่ทั้งหมดนะครับฉะนั้นก็ ติดตามนะครับทิศทางของการฟื้นตัวตัวเลขต่างๆแล้วก็ลงทุนตามทิศทางเศรษฐกิจที่ฟื้นในเป็นบาง sector ผมเรียนไปนะครับฉะนั้นวันนี้ก็คงฝากไว้ประมาณเท่านี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในรอบหน้านะครับคงจะมี ภาพอื่นๆมาเล่าสู่กันฟังแล้วก็อาจจะคุยเรื่อง outlook ของปีหน้าไปเลยนะครับว่าปีหน้าเนี่ยเรามองอะไรนะครับ opportunity อยู่ตรงไหน risk อยู่ตรงไหนเดี๋ยวรอบหน้ามาคุยกันวันนี้สวัสดีครับ